Yes. No. Yes, yes, no. Yes, no, yeah, yeah, yeah. Yes, yes, no, no, yes, yes, no, yes, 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 no, yes, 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 no, yes, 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 yes. I need to try it first.
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ เอฟ ซี พยัคฆ์ล้านนาวันนี้เจองานหนักนะครับบุกมาเยือนจ่าฝูงช้างขาวเจ้าเกาะตราด เอฟ ซี นะครับ เชียงใหม่ออกนอกบ้านเป็นเกมที่สองจากสี่เกมเยือนติดนะครับส่วนตราด เอฟ ซี นั้นยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ ก็มาดูนะครับว่าเกมนี้นะครับถือว่าเป็นงานหนักสุดๆเลยของพยัคฆ์ล้านนานะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มเกมมาเจ้าถิ่นทักทายก่อนจากเตะมุมแล้วครับขึ้นไปมงลูกนี้มา Valdomiro Soares นะครับโอ้โหเกือบไปครับตราด เอฟ ซี โอกาสของเชียงใหม่ครับกาบาเยฟไหลมาตะวันโอ้เนี่ยครับมา กดด้วยซ้ายครับแต่วืดไปแล้วครับเหมือนจะเข้าไม่ทันด้วย โอกาสของเจ้าถิ่นนะครับกดลูกนี้ที่เสาแรกนะครับบาโบมาร์คเลนดรีแต่ว่าไม่ได้แล้วครับ โอ้โหอันตรายทุกตัวแล้วครับต่างชาติของเจ้าถิ่น เปิดลูกนี้คอนราโดจะพลิกแต่โดนบีบมุมนะครับ คืนกลับมายิงอัดเลยนะครับปัดลูกนี้โอ้โหเกือบไปแล้วครับฟาฮัดยังปัดไว้ได้ มาหมายแล้วครับตราด แต่ลูกนี้ล้ำหน้าไปแล้วครับ PAULO CONRADO โอ้โห ไม่รู้จะปิดใครดีแหละครับแต่จังหวะนี้ครับลูกเปิดของพิทักษ์ใสแล้วครับลบมงนี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับบาโบมาร์คเลนดรี นาทีสามสิบเอ็ดครับ โยนเข้ามาเลยครับดูครับพิทักษ์ใส แล้วบาโบสอดมาจากข้างหลังขึ้นมงเต็มหัวเลยแหละครับ ฟาฮัด ก็ไม่ออกมาด้วยเลยครับแล้วก็เวลโก้ก็ไม่ได้ขึ้นนะครับลูกนี้เสร็จบาโบเลยครับ เจ้าตัวมงแล้วเหมือนจะเจ็บด้วย หนึ่งศูนย์ครับตราดขึ้นนำไปแล้ว หญิงลูกนี้ฉลับแล้วครับตะวันโคตรสุโพ แต่มุมมองเชียงใหม่แหละครับเปิดเข้ามาลูกนี้เวลโก้ไม่ได้แล้วครับโอ้โห จบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับตราด เอฟ ซี นำเชียงใหม่ เอฟ ซี อยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับรูปเกมเชียงใหม่ก็ดูจะเป็นรองแหละครับ ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่นะครับที่ตามแค่ลูกเดียวนะครับมาดูกันต่อในครึ่งหลัง ฟรีคิกของเจ้าถิ่นครับจังหวะนี้พรปีชาจารุนัยเปิดยัดเข้ามาแล้วอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห สองประตูต่อศูนย์ครับ Valdomiro Soares นาทีห้าสิบสองครับเริ่มครึ่งหลังมาไม่กี่นาทีครับเชียงใหม่โดนอีกลูก เนี่ยครับเขาเปิดยัดเลยแล้วครับพรปีชาแล้ว Valdomiro Soares ขึ้นมงเรียบร้อยเลย สองประตูที่เราเสียนี่มาจากลูกมงนะครับแล้วโยนจากด้านข้างทั้งนั้นเลย ว้าวแต่มุมของเชียงใหม่ครับ ลูกนี้ยังสกัดไว้ได้ครับวอลโด แล้ว บอลไม่เป็นใจให้เราแล้วครับมา ฟาดครับโยนยาวขึ้นมามงได้ดัดมา ครึ่งหลังนี่เชียงใหม่เอาเซยะลงมาแล้วนะครับรูปเกมก็ดูจะดีขึ้นมาบ้าง จังหวะนี้ สามศูนย์ เลยครับโอ้โห Paulo Conrado ลูกนี้ต้องชมนะครับเจ้าถิ่นต่อบอลกันสวยนะครับลูกจ่ายของ Valdomiro Soares เนี่ยครับนิรุตเปิดมาแล้ววาลโดแตะนิดนึงแล้วคอนราโดกดด้วยซ้ายนี่กลายเป็นว่าสามต่างชาติ ของเจ้าถิ่นยิงกันได้ครบทุกคนเลยนะครับ และในจังหวะนี้ครับถือว่าเป็นลูกยิงสุดสวยเลยแหละของเซย่านะครับลูกแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วย ยิงนี่เกือบครึ่งสนามเลยครับ โอ้โหก็จุดประกายความหวังครับตีไข่แตกได้นะครับ นารุกชาวญี่ปุ่นเนี่ยครับ เห็นทศพรออกมาไกลครับลองยิงดูแล้วน้ำหนักทิศทางนี่พอดีเลยครับหนึ่งประตูต่อสามครับ CMFC ไล่ขึ้นมาแล้วครับ มา เอาละครับสิบนาทีสุดท้ายเชียงใหม่ก็ เริ่มจะมีลูกฮึดขึ้นมาบ้างเปิดตัวนี้ขึ้นไปมงเซย่าแต่ข้ามคานนะโอ้โห ครึ่งหลังลงมานี่เกมดีขึ้นเลยแล้วครับเชียงใหม่สำหรับเซยะ และจังหวะนี้แปดยังไม่แม่นพอแล้วครับเนติธรอินทนนท์นะครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาในครึ่งหลัง โอ้ถ้าตรงกรอบนี่เรียบร้อยแน่ ทดเจ็บครับโอกาสของตราดลุยขึ้นมา Paulo Conrado เราดักไว้แล้วโดยวัชรินทร์เนื่องพักแก้วนะครับ สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับ CMFC วันนี้ต้านทานความแข็งแกร่งของจ่าฝูงไม่ไหวนะครับบุกมาแพ้ให้กับตราด เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับว่าเชียงใหม่ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็ต้องพยายามกันต่อไปครับต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้นะครับเกมต่อไป CMFC จะออกนอกบ้านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับบุกไปเยือนราชนาวีครับ